ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวยูทูบครับ ผมนายเท่ดูดานทมไทย Channel ครับ เอาอีกแล้วครับเจ้าตัวยุ่งเรา งานเข้าอีกแล้วครับ โอ้สลักหักครับพี่น้อง หักบัว จวดแท่งพดครับ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ครับหัก สลักตัวนี้ก็เด้งออกแล้วครับเนี่ยมันจะมีกิบล็อกนะครับอยู่เนี่ย ครับน้ำมัน ดูนะครับน้ำมันเยิ้มครับ ตัวนี้ครับตัวฝาไฮนะครับอัปเดต ก็ยังอยู่ดีครับ น่าจะเป็นลูกยางนะครับลูกยางซึมตรงลูกยางครับ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนครับ ลูกยางตรงแกนตรงเพลาให้นะครับ ครับ ก็ไถมาแต่ตรงโน้นครับ ไกลๆล่ะ ไถไป ตรงโน้นครับ ประมาณ50 ไร่ครับ อันนี้เกือบจะเสร็จแล้ว ก็พอไถดีขึ้นมาหน่อยนะครับขึ้นมาข้างบน ดินก็ชุ่มดี เดี๋ยวนับดูรถครับ ตรงนั้น1 คัน กำลังหวานครับ ฝั่งนี้เป็น M5 นะครับคู่กัน2 คันครับตรงนู้น ส่วนตรงนู้นก็เป็น40นะครับโอ้รถเยอะครับพี่น้อง เจ้าตัวยุงเรา รถไถกำลังระบาดหนักนะครับช่วงนี้ เป็นฤดูการ หว่านข้าวนะครับ บางแปลงก็ นี่นะครับ หว่านเมล็ดข้าวลงแล้วก็ไถกบนะครับ บางเจ้าบางแปลงก็ไถ ตากดิน อย่างแปลงของผมนะครับผมไถตากดินนะครับ ตากประมาณวันสองวันนะครับ เพราะว่าดินก็ไม่ชุ่มมากนะครับ แล้วก็จะหว่านแล้วก็ปั่นนะครับ ใช้เป็นโรตารี่นะครับปั่น คักได้ผู้เลี้ยงงัวแล้วพี่น้องบัดนี้สิเมื่อยคักหาหญ้า จูงไปทางไหนเขาก็ไถเบิดแล้วครับเนี่ย โอ้ตรงนู้นก็มีครับรถเยอะมากครับ เพื่อนเยอะนะครับ อยู่ทุ่งนาปลอดโควิดครับพี่น้อง โควิดเฮาบ่ไปหาครับ มีแต่โควิดสิมาหาเฮา <laughs> อยู่ทุ่งนาก็บ่มีหยังดอกครับนี่ สบายใจได้ครับ โอ้หว่านข้าวนะครับเนี่ย ตรงไหนเป็นฟางหนาๆมันก็ไม่ค่อยเข้าครับ ต้องเอาไฟจุดออก เอ๊ะทำตัวกระจายฟางใส่รถเกี่ยวดีไหมครับ แบบเขาทำใส่รถใหญ่นะครับ ไอ้แถวเห็นผมเห็นในคลิปนะครับ น่าจะเป็นภาคกลางหรือเปล่า แถวภาคกลางนะครับ เห็นเขาทำ ดีนะครับนี่ เวลาเรามาไถมันก็ไม่ต้องจุดฟางครับ ตรงไหนมีหญ้าเยอะๆนะครับ หญ้าเยอะๆที่คนเลี้ยงวัวนะครับเขาไม่เอา แล้วก็เปิดตัวกระจายฟางเลย ดีนะครับ พูดแล้วก็ นี่แบบนี้ครับมันหนานะครับ ฐานรถไถเรามันไม่ลงครับ มีต้นไม้นี่ใช่ว่าจะดีนะครับนี่ ไม่ได้ข้าวครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นมะขามนะครับ เหมือนมันจะตายแล้ว แต่ก็มีลูกอยู่ โซนนี้แต่ก่อนนี่ ไม่ใช่งานนาแบบนี้นะครับ เล็กมีแต่บิ่งเล็กๆนะครับ จะเป็นรถไถฟอร์ดครับ เริ่มต้นใหม่ๆฟอร์ด 5,000 5,500 6,000 10 6,600ครับ เพลาเดียวเยอะมากแต่ก่อนใช้เป็นแบบนี้ครับ มาปรับแต่งพื้นที่นะครับแต่ก่อนต้นไม้นี่เยอะ โซนนี้ ต้นไม้เยอะไถยากครับ งานเล็กวิ่งเล็ก วิ่งไม่เท่าไหร่ก็ สุดคันนาครับ รอรถไปซื้ออะไร ไม่มาสักที ขับรถเก่าก็ต้องทำใจหน่อยแล้วครับ อันนี้ก็เปลี่ยนคันท้ายใหม่นะครับ เป็น จานไถเปลี่ยนใหม่ครับชุดที่2ครับ ชุดที่2นี่ก็เริ่มจะบุบแล้ว เริ่มบางลงแล้ว ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนเดือนนี้แหละ เป็นใบ22เป็นใบ จานขุดมันนะครับ เอามาเจาะรูใหม่ครับ นี่กระจกครับ <laughs> เอาไปตัดอ้อยแล้วอ้อยมัน ชนอ้อยครับมันแตก ของเดิม ใบมีดก็มากับรถแล้วครับ หมดแล้ว ยางใหม่ครับ เส้นคู่ที่2นี่ก็เริ่มจะ ต่ำลงแล้ว ตัวนี้ มากับรถครับ ส่วนข้างนั้นเปลี่ยนใหม่แล้วครับ <laughs> หมดข้างเดียว เอาข้างนั้นมาใส่ข้างนี้นะครับ ส่วนข้างนี้ถอดออกครับมันหมด แล้วก็ไปเอาเส้นใหม่มาใส่ข้างนั้นครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับหมดไม่เท่ากัน เอา ยาวแล้วครับคลิปนี้9 นาทีแล้วครับ ก็รออะไรครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูวิธีการเปิดหัวงานนะครับ เริ่มต้นยังไงนะครับวิธีการไถนานะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ